นักเรียนคะในเรื่องที่สองเราจะพูดถึงเรื่องของการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่คืออะไร จากรูปนี้นักเรียนจะเห็นว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งในการเคลื่อนที่ เปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือเปลี่ยนแปลงพิกัด เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่คือการที่วัตถุเนี่ยมันเปลี่ยนตำแหน่ง concept ของการเคลื่อนที่คือการที่วัตถุเปลี่ยนตำแหน่งเพราะฉะนั้นถ้าครูนั่งอยู่เฉยๆแต่มือของครูหยุดนิ่งมือของครูไม่ได้หยุดเลยค่ะมือของครูทำงานนู่นนี่นั่นตลอดเวลาแบบนี้จะเรียกว่าการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นถ้าเราแยกให้ออกระหว่างการเคลื่อนที่กับการเคลื่อนไหวให้นักเรียนนึกถึงต้นไม้กับหมา ต้นไม้ค่ะตอนหัวค่ำตอนเย็นๆใบมันหุบ ตอนเช้าๆดอกมันกางออกพอเวลาลมพัดมากิ่งมันก็สะบัดพลิ้วปลิวไสวเลย แต่มันอยู่ที่เดิมพิกัดของมันไม่เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเกิดเป็นหมาค่ะ ตอนกลางวันอาจจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายของต้นไม้แล้วก็นอนใต้ต้นไม้ไล่หลบแดดไปเรื่อยๆตามทิศตามเป็นวงกลมในตามเข็มนาฬิกาเลยนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนักเรียน สิ่งหนึ่งที่เราพิจารณาก็คือการเคลื่อนที่คือการที่วัตถุมันเปลี่ยนตำแหน่งจากเดิมไปอยู่ในตำแหน่งใหม่ นะคะเวลาที่เขาจะบอกการเคลื่อนที่เนี่ยนะคะเขาจะมีปริมาณที่ใช้ในการบอกค่าการเคลื่อนที่ สองแบบ แบบแรกค่ะจะเรียกว่า ระยะทาง และแบบที่สองค่ะ จะเรียกว่าการกระจัด ระยะทางและการกระจัดเนี่ยคืออะไร มันเป็นปริมาณที่เราใช้ในการบอกการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุนะคะหรือเราจะบอกความยาว นะคะ ในการ เปลี่ยนแปลง ตำแหน่ง นะคะเป็นปริมาณที่เราใช้บอกความยาวในการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงระยะทางและการกระจัดที่เราจะเป็นปริมาณที่เราใช้บอกเนี่ยนะคะ เรามาดูตัวแรกก่อนตัวแรกเรียกว่าระยะทาง นักเรียนเดี๋ยวเราดูรูปกันเลยอันนี้ด้านบนจดเสร็จหรือยังคะ สุดแล้วนะ นักเรียนถ้าเราจะพูดถึงระยะทาง อันนี้จากบ้าน อันนี้ไปโรงเรียน นักเรียนเห็นไหมคะว่า A B C เดินทางคนละเส้นทางเลย เส้นทางที่ C เดินนี่ไกลมากเลย เส้นทางที่ B เดินนี่อ้อมนิดนึง แต่เส้นทางที่ A เดินนี่คือตัดตรงเป็นเส้นตรงเลยใช่ไหมคะ จากรูปหนูมองออกไหมคะว่าใครเดินได้ระยะน้อยที่สุด A เดินได้ระยะน้อยที่สุดเลยถูกไหม นักเรียนถ้าเราพูดถึงระยะทาง ระยะทางเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ เราจะใช้คำว่า distance นะคะ ระยะทางเนี่ยภาษาอังกฤษจะเรียกว่า distance สัญลักษณ์ย่อของระยะทางจะใช้ S นะคะ เราจะใช้ S ค่ะ ระยะทางเป็นปริมาณที่เราใช้ในการบอกการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุนะคะ เป็นการบอกการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ของวัตถุด้วยความยาว แต่นักเรียนดูนะคะว่าความยาวนี้ คือความยาวตามเส้นทางที่วัตถุเคลื่อนที่ทั้งหมด เป็นความยาวตามเส้นทางที่วัตถุเคลื่อนที่ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น C ถ้าเราจะพิจารณาเส้นทางการเคลื่อนที่ของ C C เคลื่อนที่แบบนี้เลยค่ะ แล้วมาถึงโรงเรียน ครูบอกว่า C อ่ะเคลื่อนที่ 1,500 เมตร ถึงโรงเรียน C เดินเป็นกิโลเลยนะคะ กว่าจะถึงโรงเรียน นึกภาพออกนะ คราวนี้มาดู B กันค่ะ B เคลื่อนที่ตามเส้นนี้ นะคะ เส้นทางที่ B เลือกเดินค่ะ B ได้ระยะทางเท่ากับ ระยะทางที่ B เลือกเดิน ให้ได้ระยะทางเท่ากับ 1,000 เมตร คราวนี้หนูมาดูเส้นทางที่ A เดินกันค่ะ A เดินทางเป็นเส้นตรง A เดินทางเป็นเส้นตรงแบบนี้ครูบอกว่า A เนี่ยได้ระยะทางแค่700 เมตรเท่านั้นเอง ได้ระยะทางเท่ากับ700 เมตรเท่านั้นเอง นั่นจะเห็นไหมคะว่าการที่เราจะบอกปริมาณที่เรียกว่าระยะทาง เราจะบอกความยาวทั้งหมด นั่นแสดงว่าถ้าครูบอกว่าครูถามระยะทางของ A ค่ะ ถ้าครูถามระยะทางของ A หนูบอกครูได้ไหมคะว่าได้เท่าไหร่ 700 เมตร ถูกไหมคะ ถ้าครูถามระยะทางของ B ได้เท่าไหร่ 1,000 เมตร ถามระยะทางของ C ได้เท่าไหร่ 1,500 เมตร จริงไหม ทั้ง 3 เดินทางด้วยระยะในการเคลื่อนที่ที่ไม่เท่ากันเลย นะคะ เดินทางด้วยระยะทางเคลื่อนที่ที่ไม่เท่ากันเลย นั่นไงคะ จะเห็นว่าบ้านเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น ถูกไหมคะ ทุกคนมีจุดเริ่มต้นการเคลื่อนที่เริ่มที่บ้านเหมือนกัน เก็ตไหมในขณะเดียวกันโรงเรียนเปรียบเสมือนอะไรคะ เมื่อบ้านเป็นจุดเริ่มต้นแสดงว่าโรงเรียนเป็นจุดสิ้นสุดจุดจบไม่ใช่จุดจบเนาะใช้คำว่าจุดสิ้นสุดการเคลื่อนที่แล้วกันเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยจะหมายถึงจุดสิ้นสุดการเคลื่อนที่ หรืออาจจะเป็นจุดสุดท้ายที่จะเคลื่อนที่ในตามเป้าหมาย A B C เริ่มต้นที่บ้านเหมือนกัน สิ้นสุดที่โรงเรียนเหมือนกันแต่เคลื่อนที่ได้ระยะทางไม่เท่ากันเพราะเวลาที่เขาพูดถึงระยะทางปริมาณที่เราจะพูดถึงจะเป็นปริมาณที่หมายถึง เส้นทางที่วัตถุเคลื่อนที่ทั้งหมด จะต้องเป็นเส้นทางที่วัตถุเคลื่อนที่ทั้งหมดค่ะ สำหรับในกรณีของระยะทางหนูบอกคุณหน่อยสิ ระยะทางมีทิศทางไหมคะ ระยะทางเนี่ยเป็นปริมาณที่เรามีขนาด ขนาดในที่นี้ก็คือความยาวใช่ไหมคะมีความยาวยาว70เมตรยาว 1,000 เมตรยาว 1,500 เมตรคือมีขนาด แต่บอกทิศทางได้ไหมคะ นักเรียนบอกทิศทางได้ไหมคะว่าทิศทางเป็นยังไง บอกไม่ได้เพราะว่าทิศทางของมันไม่คงที่เลยอะใช่ไหม A เคลื่อนที่ขึ้นลง A ขอโทษค่ะ C นี่เคลื่อนที่โค้งไปโค้งมาขึ้นลงหลายทิศทางมาก นะนักเรียนกรณีของระยะทางโดยปกติเราจะใช้หน่วยเป็นเมตรนะคะ สัญลักษณ์แทนระยะทางคือ S ค่ะ ระยะทางจะเป็นปริมาณทางฟิสิกส์ที่เรียกว่าปริมาณสเกลาร์ ปริมาณสเกลาร์จะเป็นปริมาณที่มีขนาดแต่ว่าไม่มีทิศทาง นี่คือปริมาณสเกลาร์ของระยะทาง ทันไหมคะ ทันไหมเอ่ยทันนะ การบอก พระเพเสร็จยังลูก แล้วสำหรับการกระจัดล่ะนักเรียน ถ้าเราจะพิจารณาการกระจัดนะคะ เวลาที่เราพูดถึงการกระจัดเนี่ยเราจะบอกการกระจัดเป็นปริมาณที่เราพูดถึง การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุเช่นเดียวกันเลย แต่การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนี้เราจะบอกว่ามันจะพูดถึงความยาว ที่สั้นที่สุดจากจุดเริ่มต้น ถึง จุดสิ้นสุด นักเรียนเวลาที่เราพูดถึงความยาวที่สั้นที่สุดเนี่ย ความยาวตรงนี้ก็ควรจะเป็นลักษณะของเส้นตรง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราลากเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดสิ้นสุดนั่นคือปริมาณที่เราเรียกว่าการกระจัด นะคะการกระจัดเนี่ยจะเป็นปริมาณที่เรียกว่าเวกเตอร์ ปริมาณเวกเตอร์คือปริมาณที่มีขนาด สามารถบอกขนาดได้ และเป็นปริมาณที่มีทิศทาง หน่วยเป็น ขอโทษค่ะหน่วยเป็นเมตร นะคะหน่วยเป็นเมตรเหมือนกันแต่สัญลักษณ์จะใช้ S และใส่เครื่องหมายเวกเตอร์ไว้ด้านบน นั่นในการกระจัดภาษาอังกฤษใช้คำว่า displacement ครูลืม C ตัวนี้ การกระจัดภาษาอังกฤษจะเรียกว่า displacement มันคือความยาวที่มีสั้นที่สุด มันมีขนาดและมีทิศทาง นั่นเองครูถามหน่อยสิ A เริ่มเคลื่อนที่จากไหน จากบ้าน สิ้นสุดการเดินทางที่ไหน โรงเรียน C เริ่มเคลื่อนที่จากไหนคะ C เริ่มเคลื่อนที่จากไหน บ้าน สิ้นสุดการเดินทางที่โรงเรียน B เริ่มเคลื่อนที่จากไหนคะ บ้าน สิ้นสุดการเดินทางที่โรงเรียน นั่นแสดงว่า A B C เริ่มต้นการเดินทางที่บ้านเหมือนกัน มีจุดเริ่มต้นการเดินทางที่จุดเดียวกัน และสิ้นสุดการเดินทางที่ โรงเรียน เมื่อเขามีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดร่วมกัน การกระจัดของเขาก็จะเท่ากัน นักเรียนถ้าครูอยากรู้ขนาดการกระจัดของ A ระยะเส้นตรงที่สั้นที่สุดที่ A เคลื่อนที่ได้ค่ะ ตามการกระจัดก็คือ700 เมตร การกระจัดของ B ค่ะ หนูลองดู B B เริ่มต้นที่บ้าน สิ้นสุดที่โรงเรียน ลากเส้นตรงให้ B ก็คือเส้น A เส้นสีแดงนั่นเอง ระยะก็เท่ากับ700 เมตร ทันไหม การกระจัดของ C ค่ะ C เริ่มต้นที่บ้าน สิ้นสุดที่โรงเรียน นักเรียนลากเส้นตรงมันจะเป็นเส้นสีแดง ซึ่งมันคือ700 เมตรเช่นเดียวกัน เห็นไหมคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถสรุปได้ก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่จุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุด ร่วมกัน เริ่มต้นการเดินทางเหมือนกัน และสิ้นสุดการเดินทางที่เดียวกัน แสดงว่าการกระจัดต้องมีค่าเท่ากัน โอเคไหมคะ ทันไหม อันนี้ทันไหมคะ